ชมรมล้อเดียวนะครับ เอ่อฝึกที่มอเกษตรนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณสักสองทุ่มกว่าๆครับ ปิ้งวับปิ้งวับ มาแล้วอีกคันหนึ่งพี่เบนครับ เอส ยี่สิบสอง นี่ พี่ตีครับพี่ตีโชว์ครับวันนี้ เกี่ยวสาวนะครับพี่ตีเรา อ่าพร้อมครับ
นะไม่เอามอไซค์เขานะ
โอ้โหใจเกินร้อย โอ้โห เอาจริงอะ
ต้องเร็วมันต้องลงเร็ว เราเลยเราเลยที่จะโชว์แล้ว
เอาลงเว้ยลงเว้ย
อะไรหายากนะพี่ อะไรเราหายาก
ไม่ไม่ไม่ลงตรงๆดีกว่า
คนซ่า
อ้าวลบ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  ลบเลยครับลบเลย น้องเขาจะลงน้องเขาจะลง ตรงเลยตรงเลย เอ้ย ย่อ ย่อด้วย ย่อย่อย่อ เอ้ยสุดยอด วันนี้มาร่วมทริปที่มอเกษตรนะครับ ทีมโคราชครับ เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับนี่ร่วมทริปครับนี่พาน้องกิกกี้มาด้วยครับวันนี้ โอ้เสียง เสียงเครื่องบำบัดน้ำ กันทำไม ตับ วนแค่นี้ก็พาวนเนาะ พี่หนุ่มเนี่ย
ฝึกครับมันต้องฝึก
สวัสดีครับ
นะครับช่วงยูเทิร์น งั้นผมเล่นบ้างเนี่ยรักกลุ่มร้อยน้อยๆแต่ขอให้รักนานๆ
ครับ
นะครับเลยตรงจุดนี้มาสังเกตล้อนำนะครับจะเลี้ยวซ้าย มอเตอร์ไซค์ตามรถเก๋งไปครับ นี้แก๊งมอเกษตรเราเนี่ยจะฝึกนั่งกันบนเส้นนี้นะครับเพราะว่าเวลาเราฝึกนั่งเราจะใช้ตรงนี้ตลอด เนื่องจากว่าต้องจะตายนะครับเป็นแถบ ครับตรงเลยครับ